ตอนจะโดนฉีดยาแล้วตอนตอนจะโดนฉีดยา
เอาด้วยน้ำ
ท่าเตรียมอันนี้ท่าเตรียมนะ เตรียมใช่ไหมตอง
แดดแดดมาจับไอ้ที่ตังที่ แดดนี่
ตังตังกับแต๊กอยู่ในกรงรอคิว หนูดีฉีดยัง ฉีดยัง
คือว่ามันมีคนเขาอยู่ตลอดอยู่เขาอยู่หลักอยู่หลักมัน
เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้ว
ฮะ เฮ้ย
หาแล้วแต๊กตังคิวต่อไป เอา แตะโดนแน่ ตังรอก่อนนะคะรอคิวนะคะ ตองเสร็จแล้วก็ไปสิ
อยากให้เกามัน
โอ้ย เหนื่อยตัง โอ้ย
เก่งจังเลยค่ะ
มาเร็วแตกมาเร็ว
ตุดไปทางนู้น
นี่เลยจ้ะ
ตุดไปทางนั้นตุดทางนู้นตุดทางนู้น เนี่ยเกาอยู่ไอ้ตองก็เกาอยู่ไอ้แจ๊กก็เกาก่อนเพื่อนใบดักมันรูปดักมัน
กินลงไป
เพื่อนใบดักมันแน่เมื่อเราอีแจ๊กแน่
บ่ายตรงไหน
เมื่อเราอีแจ๊กแน่นี่อีแจ๊กแน่นี่
เอาแต่เข้าเข้าบ้านไปก่อนแต่เข้าบ้านไปก่อนลูก
เออเก่งจังเลยเว้ย
เดี๋ยวแล้วเอาต่อไปตังๆ เดี๋ยวพึ่งเอายาเข้าหลอดก่อน
ไอ้ตังอยู่ไหนวะตังอยู่ไหนวะตังอยู่ไหนวะ ไอ้ตังนี่มันเร็วนะไอ้ตังนี่ไอ้ตังมันเร็วนะไอ้ตัง
ใช่จรวดนะ
อืม
ต้องออกไปก่อน
ตองกลัว
เอาเลยไป
อ่ะออกมาเลย
เลย
ขนมก็ไม่
ขนมก็ไปกินเลยลูกนี่
ตั้งออกมาเร็วมา วางไว้ที่พื้น ตั้งออกมามา
โอ้ยไอ้นี่มัน
ต้องลากมันออกมาพ่อ
ไอ้นี่มันขี้กลัวเนี่ยนี่
ใช่
เอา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 
เร็วลูกเร็ว
เอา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  เอาเอาเอา
อ่ะเอาตูดมานี่
เอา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  ให้พ่อดูหน่อยพ่อดูหน่อย
ต้องออกไปก่อน
พ่อก่อนพ่อดูก่อนดูก่อนดูก่อนมันเป็นอะไรวะนี่วะหืมเป็นอะไรวะนี่วะหืมตูดเป็นอะไรวะนี่วะตูดเป็นอะไรวะ หืมหืมตูดเป็นอะไรวะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยโอ้คุณหมอเก่งเว้ยหมาไม่ร้องสักตัวเลยเพื่อนก็เอา
ขอบคุณค่ะ
เงิน ไม่ให้เรา
เอา น้องเพียหรือเปล่าอย่าไปกวนน้องไอ้ปั๊ก
แน่แน่
เฮ้ย จักบาทสปา
แม็กไหม
โอ้อะไร อะไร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  ไปได้ โอ้ยอย่าทำน้อง
เอาไหม
อย่าไปทำน้องน้องเพียอยู่ป๊อกไม่นะ อย่ามาดื้อนะ ป๊อกทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะลูก <laughs>
เอาไว้กินข้าว
ป๊อก
ข้าว อันนี้มันบ้าอะไรตัวนี้มันหมดแล้ว
มัน
มาอะไร
มันฉีดยาแทนที่มันจะซึมมันเป็นอะไรไอ้แต๊กเนี่ย
เพื่อนเยอะวันนี้เพื่อนเยอะเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยซึมอะไรล่ะ ป๊อกไม่เอา แตกอยู่เฉยๆเหอะ ไม่อยู่เฉยๆเลย <laughs> พูดน่ะ ป๊อกไม่ทำน้องนะลูกพี่บุ้งกี พี่บุ้งกีเตรียมตัวหรือยัง พี่บุ้งกีเตรียมตัวหรือยังลูก ป๊อก เออเห็นไหมอ่ะ
ข้างนอกข้างนอก
ป๊อก โดนแน่ๆ ป๊อกโดนโดนน้องถีบแน่ๆ ไปไปเข้าบ้านกับแม่ไปเลยไป
ว่างลงที่
ไปเข้าบ้านกับแม่ไป ตุ๊เต้ ตุ๊เต้ เข้าบ้านเลย <laughs> เออเดี๋ยวตัวเองก็ต้องไปฉีด ตังไปไหนว่าไปดูไอ้ตังกันเถอะ ไอ้เต็กมันคึกสุดๆมันวิ่งจากหลังบ้านมาหน้าบ้าน อันนี้ที่เราที่เราฉีดแบบนี้นะเป็นเป็นเหมือนแบบว่า เป็นเหมือนแบบว่าในหมู่บ้านนะเขาก็จะมาเหมือนมา สอบถามว่าที่บ้านไหนมีหมากี่ตัวที่ต้องการฉีด พิษสุนัขบ้า แล้วเราก็แจ้งไปว่าชื่ออะไรพันธุ์อะไรสีอะไร อายุเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่แล้วเขาก็จะ จัด มาฉีดให้ที่บ้าน แตกตองตังก็เลยฉีดแบบนี้ เพราะว่าเอาไป มีบุ้งกีกับป๊อกอะที่ไปหาหมอตั้งแต่เด็ก ที่ฉีดกับหมอตั้งแต่เด็กวัคซีนรวมแต่ว่าพวกนี้ฉีดแบบนี้ น้องก็เลยฉีดแบบนี้นะคะนะคะน้องแต๊กอย่าคึกเยอะนะคะน้องแต๊ก บ๊ายบายให้หน่อยค่ะ บ๊ายบายให้หน่อยเอาพี่บุ้งกีบ๊ายบายให้หน่อย บ๊ายบาย มั่ว